อ้าว มาทุกคน ใครที่ อยู่ตรงนี้นี่ ถือว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของ การที่จะมีโชคลาภอย่างจริงจังนะ มุ่งมั่นที่จะได้มีเงินมีทองได้ปลดหนี้ปลดสินกันสักที เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่ว่าเราจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่นะ อาจารย์ตั้งใจจริงนะวันนี้ อยากให้ได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะงวดนี้ใครอยากปลดหนี้ปลดสิน งวดนี้ ใครที่มีหนี้สินเท่าไหร่ อยากได้เงินก้อนไปเคลียร์ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เข้ามาทางนี้ ใครขี้เกียจแชร์ไม่เป็นไรแต่ใครที่แชร์แล้วเนี่ย เท่ากับเป็นผู้ที่มี น้ำจิตน้ำใจเนาะที่จะ ให้แก่ เพื่อนพี่น้อง ก็ขอให้คนที่แชร์ นะได้อานิสงส์ ได้ถูกหวยรวยเบอร์นะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลย จะตกทุกข์ได้ยากก็มีคนคอยช่วยเหลือ นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ เอา เกิดวันไหนกันบ้างพิมพ์วันเกิดตัวเองขึ้นมาได้เลย เพราะงวดนี้อาจารย์กำลังจะบอกโฉลกหรือว่า เคล็ดลับในการที่ในแต่ละวันเกิดจะมีโชคลาภกันได้อย่างไรบ้าง จะมีโชคลาภกันได้อย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะ อาจารย์จะขอพรต่อเศียรของเทพเพชรพยาธรที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ซึ่งอาจารย์จะครอบเศียรเทพเพชรพยาธรให้กับทุกคนฟรีนะ ในวันที่ 6 ธันวาคม 2564 นี้ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดี ที่สุดแรงที่สุดนะครั้งสุดท้ายของปี 2564 นี้แล้วเพราะว่า เป็นฤกษ์ที่อาจารย์ เรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ นะ คือวันจันทร์ที่ขึ้น2ค่ำเนี่ยเป็นวันที่มีพลังแรง เหมาะสำหรับ คนที่อยากจะ ให้ตัวเองมีพลังมหาเสน่ห์ นะเรียกทรัพย์รับโชคแรงๆเนี่ย 6 ธันวาคมนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเรามีหน้าที่แค่เดินทางมา ให้ถึงบ้านมหามนตากำแพงแสนนครปฐมนะในปี 2564 เดือนธันวาคมนี้เราอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายการครอบเศียรเพชรพยาธรนั้นจะประจุพลังมหาเสน่ห์อย่างแรงพลังเรียกทรัพย์อย่างแรงดึงดูดจิตใจคน ใครที่ผ่าน การครอบเศียรเพชรพยาธรเนี่ย ก็จะได้พลังที่ดึงดูดให้คนน่ะเข้ามาหาเราคนที่รัก คนที่จะต้องจ่ายเงินให้เราไม่ว่าจะเป็นฐานะของลูกค้าลูกหนี้ก็แล้วแต่นะได้หมดเลยนะ ได้หมดเลยนะอันนี้คือฤทธิ์คืออานุภาพนะ ขององค์เพชรพยาธรซึ่งอยู่ด้านหน้าเราแล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์จัดให้ปีหนึ่งไม่กี่ครั้งนะที่จะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้ดังนั้นติดต่อจองเข้ามาเลยบางคนอธิษฐานจิตไปก่อนเลยก็ได้พวกเราที่ดูอาจารย์อยู่ตอนนี้ มีโชคมีลาภ นะ จะมา เสริมโชคเสริมลาภนะ จะเดินทางมาก็อธิษฐานจิตบอกกับท่านไว้ เรียกว่าเพชรพยาธร เพชรพยาธรเนี่ย หลักการง่ายๆนะพวกเรา เหมือนกามเทพอะของ ที่เราเคยได้ยินมา นั่นแหละจริงๆคือท่านชอบทำให้คนจิตใจผูกพันกันรักกันทำนองนี้นะดังนั้นใครที่อยากสุขสมหวังนะขอเพชรพยาธรเอาไว้แล้วมาพบกันนะจองคิวเข้ามานะครอบเศียรฟรี6 ธันวาคม 2564 ฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์ครั้งสุดท้ายของปีนี้อ้าวตอนนี้มาถึงแล้ว พวกเราเกิดวันอะไรกัน อาจารย์ไล่เรียงทีละวันเลยนะเพื่อบอก เคล็ดลับ โชคลาภให้ทุกๆคน เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์มาใครเกิดวันอาทิตย์บ้าง อาทิตย์ฟังนะ บางคนบอกว่า เก็บเอาไว้เดี๋ยวมาแชร์ไว้หรือว่าอาจารย์จะบอกให้หลายๆคนเลยมีปัญหาว่าเวลาดูคลิปแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นในช่องทางไหนก็แล้วแต่ กลับมาดูอีกทีแล้วมองไม่เห็นนะพวกเราเคยเจอไหมให้เราแชร์เอาไปไว้ที่หน้า แอปพลิเคชันของเราเช่นหน้า Facebook หรือว่าหลักๆเลยนะ Copy link เอาไว้แต่มันบางที Copy link บางคนทำยากก็แชร์ไว้หน้า Facebook ก็จะง่ายที่สุด เราจะได้กลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าโฉลกโชคลาภนี้ จะใช้ได้เลยนะใช้ได้จนถึงวันหวยออกเลยใครเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่นารีอุปถัมภ์ ผู้หญิงจะให้โชคลาภไม่ว่าจะเป็นเพศใดใดก็แล้วแต่ตัวเราอะเพศใดใดไม่สำคัญแต่ว่าคนที่นำโชคนำลาภให้คนเกิดวันอาทิตย์งวดนี้เนี่ย มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นผู้หญิงเช่น มีคนมายื่นลอตเตอรี่ให้เราแล้วเป็นผู้หญิงมีโอกาสนะจะเป็นรุ่นน้องกว่ารุ่นเดียวกัน รุ่นอายุมากกว่าถือว่านำโชคลาภหมดบางคนบอก เราไม่ได้ ไปซื้อ กับคนขายแบบเจอตัวอย่างนั้นสมัยนี้ยุคออนไลน์ใช่ไหม การที่ขอเลขอ่ะสมมติเรามีเลขที่เราชอบเช่น พวกเราเกิดวันไหนเกิดราศีใดก็แล้วแต่เราย้อนไปดูนะ อาจารย์ได้ทำการให้เลขประจำราศี ทำการให้เลขประจำวันเกิดไว้ครบหมดแล้วพวกเรา เราไปย้อนดูเลยแล้วถ้าเกิดเลขไหนที่เราชอบเราจับมา เราลองให้ เพื่อนพี่น้องญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงอ่ะให้เขาบอกช่วยเลือกเลขที่ เธอชอบมาหน่อยสินั่นแหละอาจจะเป็นเลขที่นำโชคนำลาภให้เราก็ได้เอาลองดูนะดีกว่าอยู่เปล่านะ ดังนั้นนารีอุปถัมภ์2คือ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ เวลาที่เราเดินทางไปไหนไกลๆอ่ะ มีโอกาสได้เลขจากที่นั่นเช่นบางคนบอกไปไหว้พระไปขอพรบางคนบอกไปเสี่ยงเซียมซีไปได้เลขอะไรที่อยู่ที่ไกลจากตัวที่เราอยู่อ่ะ คือสมมติเราอยู่อำเภอนี้จังหวัดนี้เราไปอีกอำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งแบบนี้มีโอกาสได้บางคนบอกอยู่เมืองนอกก็อยู่ไปต่างเมืองเงี้ยแล้วเหมือนกับไปเห็นเลขอะไรที่ มันไม่มีปรากฏอยู่ในเมืองเราอยู่แถบถิ่นบ้านเราอันนั้นน่าจะเป็นเลขนำโชคเราจำไว้นะหนึ่งนารีอุปถัมภ์นะเลขได้จากเพศหญิงที่ เพศแม่จะนำโชคลาภ2คือเลขที่ได้จากการเดินทางไปถิ่นที่ไกลโอเคไหมโอเคไหมวันอาทิตย์โอเคแล้วอาจารย์ขอผ่านไปที่วันจันทร์ต่อเลยนะก่อนผ่านไปอาจารย์ขอบอกเคล็ดลับข้อหนึ่งได้ไหม สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ ทำแบบนี้ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เวลาเสริมโชคเสริมลาภเนี่ย ใครที่มีแล้วนะให้เอามา อยู่ใกล้ๆตัวนี่เรียกว่าผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะ ผ้ายันเทวดาวันอาทิตย์เนี่ยในผ้ายันเนี่ยจะมีคาถา ให้ดูใกล้ๆได้ไหมผ้ายันจะมีคาถาอ่ะทีละกล้องนะคาถาประจำวันอาทิตย์คาถาประจำวันอาทิตย์แล้วจะบอกว่า สวดทั้งหมดกี่จบ จะบอกให้หมดเลยดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเห็นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะท่องคาถาที่อยู่ในผ้ายันเทวดาวันเกิด จะกี่จบก็ท่องไปแล้วแตะหน้าผากสาธุสาธุทำได้ทุกวันเลยนะไม่ใช่แค่หวยออกนะสาธุขอให้ปัญหาอุปสรรคหายไปขอให้โชคลาภดีๆ เข้ามานี่วิธีการบูชาผ้ายันวันอาทิตย์ อันนี้คือใช้อธิษฐานจิตได้ทุกวัน แล้วจะดีที่สุดเลยถ้าหากว่าเราเน้นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเราใช้คู่กับผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะ ใครที่มีแล้วนะ เอามาหนีบไว้ในลอตเตอรี่แบบนี้ หนีบลอตเตอรี่แบบนี้ หนีบลอตเตอรี่แบบนี้นะ แบบนี้จะทำให้ ตัวเราเนี่ย ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคโดยตรง ดังนั้น มีคู่กันหนีบเสร็จแล้วเอาไว้ในที่เก็บเงินใช่ไหม ส่วนผ้ายันเทวดาวันเกิดก็เอาไว้กระเป๋าสตางค์นี้ก็ได้ คู่นี้ใครที่ยังไม่มีเนี่ย ก็จะเป็นผ้ายันวันเกิดของตัวเองแล้วก็ราหูแดงนฤทธิ์แบบนี้นะคู่นี้นะ498ใครอยากได้พิมพ์เอาไว้498แล้วไปแจ้งแอดมินนะ แบบนี้แหละคือผ้ายันที่วันเกิดเราอันหนึ่งแล้วก็เสี่ยงโชคอันหนึ่งก็จะแรงที่สุดสำหรับการเสี่ยงโชคให้มันตรงประเด็น อ่ะต่อไปวันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์ มีไหมวันจันทร์ วันจันทร์มาหรือยังวันจันทร์ วันจันทร์ ตอนนี้มาถึงวันจันทร์แล้วนะ ไหนดูวันจันทร์สิ วันจันทร์นี้ต้องเล่นเลขแบบ <laughs> พวกไอเดีย เลขวงในที่เขาว่ากันว่า เลขนี้มันน่าจะใช่ทำนองนี้คนเกิดวันจันทร์นะ วันเกิดวันจันทร์ถูกโฉลกกับเลขวงในหรือว่าเลขที่ เขา ปิดกันนะเขาบอกกันว่าอย่าบอกใคร <laughs> สมมติว่าเราไปได้เลขที่ไหนมาก็แล้วแต่เราเขาบอกว่า เป็นเลขผีบอกเป็นเลขอย่าบอกใครเป็นเลขลับมันถูกโฉลกดีเหลือเกินกับคนที่เกิดในวันจันทร์เข้าใจนะ เล่นเลขลับ พิมพ์ไงก็ได้พิมพ์ให้อาจารย์หน่อยวันจันทร์เล่นเลขลับ เลขลับเฉพาะเลขความลับทำนองนี้เลขความลับอย่างเงี้ยถูกส่งวันเกิดวันจันทร์เคล็ดลับของเกิดวันจันทร์ทำยังไง นี่นะ เอาผ้ายันต์ประจำวันจันทร์ พร้อมคาถาที่อยู่ข้างในนี้ ท่องกี่จบกี่จบก็แล้วแต่แต่หน้าผาสาธุขอให้อุปสรรคหายไปขอให้โชคลาภไหลมาเทมาคู่กับผ้ายันต์ราหูแรงแรงฤทธิ์แบบนี้คู่นี้498นะ ใครที่มีครบเนี่ยถือว่าอาวุธครบมือเพราะถ้าเป็นวันจันทร์ในแคปจอนี้ไว้ คู่นี้นะ498ผ้ายันต์วันจันทร์แตะหน้าผากอธิษฐานจิต ส่วนผ้ายันต์ราหูแดงแรงฤทธิ์ทำยังไง มีลอตเตอรี่มีตัวเลขอะไรที่เราเขียนใส่กระดาษก็เอามาหนีบไว้แบบนี้ นะคู่นี้498นะไปพิมพ์เอาไว้ ต่อมาวันอังคาร นะให้เกิดวันอังคารบ้าง อังคารถ้าเกิดว่าวันอังคารนะ ไปอ่านข่าวนะ ไปเจออุบัติเหตุ ให้เล่นเลขของรถอุบัติเหตุไปเจอข่าวของบ้านที่มี เรื่องลงข่าวทั้งหลายอะ เรื่องของการลงข่าวทั้งหลายแหละจะเป็นบ้านเป็นรถก็แล้วแต่เล่นเลขบ้านนั้น ถูกโฉลกกับคนเกิดวันอังคารคือจริงๆถามว่าเลขรถอุบัติเหตุเลข บ้านอุบัติเหตุหรือบ้านที่มีอะไรแปลกๆเนี่ยทุกคนเล่นได้ไหมเล่นได้แต่คนเกิดวันอังคารเล่นแล้วเนี่ย จะจับเลขถูก ดังนั้นมันก็จึงเป็น เคล็ดเป็นโฉลกโชคลาภของคนเกิดวันอังคารเนี่ยเล่นเลขแรงอาจารย์ใช้เขาเลขแรงนะเพราะเลขแรงอาจจะแรงทางแง่ของบ้านของรถของข่าวกันเลยแล้วแต่ ทีนี้ เคล็ดลับเกิดวันอังคารคืออะไรผ้ายัน ประจำวันอังคารแตะหน้าผากว่าคาถาที่อยู่ในผ้ายันจำนวนกี่จบก็แล้วแต่แต่ทุกเช้าขอให้ปัญหาอุปสรรคหายไปคนเราเวลาที่จะมีโชคมีลาภนะ ดวงต้องเปิดก่อนขอเปิดทางขอให้ปัญหาอุปสรรคหายไป2ขอโชคลาภดีๆเข้ามา ให้ขออย่างนี้ จะคาถาและจำนวนจบอยู่ในนี้นะอ่ะ sample ให้ดูอ่ะทีละกล้อง นี่นะคาถาดังนี้ คาถาดังนี้แล้วก็จำนวนจบดังนี้เห็นป่ะเราก็จะ สามารถที่จะใช้ได้ทุกวัน ส่วนช่วงไหนที่หวยออกทำไง ก็มีคู่กับผ้ายันต์ราหูแดงแรงฤทธิ์ที่ชนิดลอตเตอรี่แล้วคู่นี้นะพิมพ์เอาไว้498นะยกชุดเลยทั้งคู่นะ498ก็จะได้ทั้งผ้ายันวันเกิดแล้วก็ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ซึ่งใช้เสี่ยงโชคโดยตรง ทำแบบนี้นะคนเกิดวันอังคารนะ ต่อมาวันพุธ วันพุธไหนมาดูซิ วันพุธนะ มันเหมือนกับว่า จะได้รางวัลแบบ ต้องซื้อกระจายแล้วก็ได้รางวัล ตัวละนิดตัวละหน่อยตัวนิดตัวละหน่อยเหมือนกับว่า วันพุธไม่ควรจะทุ่มซื้อเลขใดเลขหนึ่งเลขเดียว ถ้าสมมติว่าเรามีงบ 100% ใช่ไหมคนเกิดวันพุธนะแนะนำนะ ให้กระจายงบเป็น 10% 10% 10% แล้วกระจายซื้อเล็กๆอย่าแบบมั่นใจมากทุ่มตัวเดียวไม่เอาคนเกิดวันพุธเนี่ยโฉลกคือจะได้ทีละนิดทีละนิด จากหลายๆตัวโอเคไหมคนเกิดวันพุธกระจายเล่น เล่นเลขอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าให้กระจายเล่นนี่คือสำคัญมากนะต้องกระจายเล่นคนเกิดวันพุธเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งพวกเรา ถูกโฉลกกับเลขที่ตัวเองรู้สึกงงๆเบอร์ไม่ค่อยมั่นใจอันนี้มันถูกโฉลกเลขวันพุธให้เล่นกระจายเล่นเล่นเลขที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจแบบเนี้ยได้ คนเกิดวันพุธจะได้เลขแบบนี้ลองดูนะลองดูนะอ้าว คือจริงๆเราจะเล่นแบบไหนก็ได้ใช่ไหมฟรีสไตล์อยู่แล้วแต่ลอง เอาโฉลกที่อาจารย์พูดแทนที่เรามีเงิน 100% ใช่ไหมเราจะไปทุ่มตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมโฉลกวันพุธมันเป็นไงที่อาจารย์บอกไปแล้วคือกระจายเล่นไงเป็นอาจารย์อาจารย์เล่นแบบ10ตัวอะไรแล้วก็กระจายเล่นเราจะได้ มีโอกาสที่จะได้แบบอย่างนู้นนิดอันนี้หน่อยเข้าใจใช่ป่ะบางทีมันได้จากส่วนนู้นส่วนนี้ทำนองนี้ดีกว่าทุ่มเล่นโอเคนะกระจายเล่นนะเกิดวันพุธนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะเอาแบบนี้นะ เคล็ดลับวันพุธทำไงผ้ายันวันพุธสีเขียว ว่าคาถาที่อยู่ในนี้คาถาวันพุธที่อยู่ในนี้นะจำนวนกี่จบก็ว่าไปนะคืออยู่ในผ้ายันอยู่แล้ว แตะหน้าผากนะทุกวันเลย ใครจะเจรจาค้าขายที่ไม่ได้เสี่ยงโชคก็ใช้ได้ทุกวันขอโชคขอลาภได้ทุกวันบางคนบอกจะไหว้พระวันเกิดต้องไปถึงวัดแต่ถ้าใครมีผ้ายันเทวดาวันเกิดนั้นไม่ต้องแล้วเอาไว้แต่ขอให้ปัญหาอุปสรรคหายไปขอให้โชคลาภเข้ามา บูชาคู่กับอะไรผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ แบบนี้ ผ้ายันราหูแดงเอาหนีบลอตเตอรี่ ผ้ายันวันเกิด ทำไงนะ เอาใส่กระเป๋าสตางค์แตะหน้าผากทุกวัน คู่นี้498นะพิมพ์เอาไว้498ได้ยกชุดทั้งคู่เลย ยกชุดทั้งคู่เลยนะอ้าวต่อ วันพฤหัสบดี พฤหัสบดีต้นเล่นเลขที่ เหมือนเรา ฝัน เลขที่เรา มีลางบอกเหตุจากเจ้าที่คนเกิดพฤหัสบดีส่วนมากเซนส์แรง เซนส์แรงเนี่ย จังหวะโชคดีๆอย่างงวดนี้นะ ก็จะได้เลขจากเจ้าที่ จะได้เลขจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านที่เราบูชาบางคนบอก แม้กระทั่งบางคนอ่ะบางคนเคยเจอว่า ไปทำงานใช่ไหมแล้วก็ไหว้เจ้าที่ที่ทำงานบ่อยๆเลยอ่ะ กลางวันฮะพักกลางวันผลอยหลับไป ฝันเห็นอะไรดีๆจดมาเป็นเลขได้นะคนเกิดพฤหัสบดีมีโอกาสจะได้โชคลาภแบบนี้นะอย่าดูเบานะ คือดวงมาแล้วเนี่ยก็ต้องคว้าไปนะ เลขฝันเลข โชคลางเลขเซนส์เลขเจ้าที่เลขบ้านก็ได้เลขบ้านเลขฝันถูกโฉลกกับคนเกิดพฤหัสบดีเคล็ดลับส่วนตัวคืออะไร ส่วนตัวเฉพาะพฤหัสบดีเนี่ย ให้ใช้ผ้ายันต์ประจำวันเกิดเทวดาประจำวันเกิดสีส้ม พร้อมคาถาที่อยู่ในนี้นะจำนวนกี่จบ กี่จบก็ว่ากันไปอยู่ในนี้นะแตะหน้าผากสาธุขอให้โชคลาภไหลมาเทมา เวลาที่เราอธิษฐานจิตให้โชคลาภไหลมาเทมานะเราอธิษฐานจิตขอเทวดาประจำวันเกิดไปเลยว่าขอเท่านี้บาทจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้หมดให้เกลี้ยง เอาให้มันแบบ ตรงประเด็นชัดเจนว่าอยากได้เงินเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าไม่เกินวาสนาไม่เกินกรรมเราท่านประทานให้ เทวดาประจำวันเกิดท่านจะคอยให้พรเราตลอดอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราบูชาท่านถูกวิธี นะบูชาท่านถูกวิธี ท่านมีโอกาสให้พรเราสูงนะ เวลาที่เราไหว้พระประจำวันเกิด กับไหว้เทวดาประจำวันเกิดต่างกันยังไง พระประจำวันเกิดเนี่ยที่จริงถ้าพูดตามตรงเป็นการสมมุติเอาว่า พระพุทธเจ้าปางนี้ปางนี้จะประจำวันนี้ใช่ไหม แต่เทวดาประจำวันเกิดนั้นโดยตรงนะเป็นเทวดาที่เมื่อก่อนก็เป็นมนุษย์นี่แหละแล้วพอ ทำบุญมากใช่ไหมได้ขึ้นสวรรค์เป็นเทวดาท่านจะมาอำนวยอวยพรให้คนที่ประจำวันเกิดนั้นๆ ทีนี้มันมีไม่กี่คนหรอกที่จะรู้เคล็ดลับข้อนี้มีไม่กี่คนหรอกที่จะได้เทวดาประจำวันเกิดแล้วไปอธิษฐานจิตโดยตรงดังนั้นใครที่เกิดวันไหนก็แล้วแต่นะติดต่อแอดมินนะบอกขอบูชาผ้ายันต์เทวดาประจำวันเกิดนะ คู่กับผ้ายันต์ราหูแดงแรงฤทธิ์ คู่นี้498นะ ใช้แบบนี้นะ498นะพระสัปดีนะแต่ถ้าเกิดวันไหนก็แล้วแต่ก็แจ้งแอดมินได้พิมพ์498เอาไว้แล้วไปแจ้งแอดมิน ต่อมา วันศุกร์เล่นเลขที่ เลขดังเลขที่เขาโจทย์จันกันว่ามันเป็นเลขที่ใช่ วันศุกร์นี่ มีดีอย่างหนึ่งนะงวดนี้พูดให้ฟังไว้ มีดีอย่างหนึ่งคือวันศุกร์เนี่ย เลขที่ตนเองอธิษฐานนะมีโอกาสเป็นเลขที่ใช่นะ ถ้าเราอธิษฐานจิตอะไรก็แล้วแต่ เลขนั้นอาจจะเป็นเลขที่ใช่บอกไว้ก่อนเลยอาจจะเป็นเลขที่ใช่ 1เล่นเลขดัง2เล่นเลขอธิษฐานจิต ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นวันศุกร์พวกเราวันศุกร์ฟังอาจารย์หน่อยหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันศุกร์เอาเลขที่ดังๆอ่ะมาอธิษฐานจิตแล้วก็เล่นเลขนั้นมันมีโอกาสที่จะเป็นโอกาสของคนเกิดวันศุกร์นะเลขดังเลขอธิษฐานจิตจำไว้คนเกิดวันศุกร์ใช้ผ้ายันต์เทวดาประจำวันเกิดนะสีฟ้าๆแบบนี้นะ มีคาถาอยู่ข้างในผ้ายันต์มีจำนวนจบว่าจะท่องกี่จบก็แล้วแต่นะ แตะหน้าผากขอให้อุปสรรค ขอให้กรรมเนี่ย หลีกทางให้ ฉันจะได้มีเงินมีทองจะได้มีโชคมีลาภสักที อย่างนี้นะ เสร็จแล้วขอให้โชคลาภไหลมาเทมาได้ปลดหนี้ปลดสินได้ตั้งตัวได้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอกับเทวดาประจำวันเกิดแบบนี้นะ แล้ว ผ้ายันที่ใช้คู่กันคือ ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์เอาเป็นไงหนีบลอตเตอรี่เอาไว้ เพราะผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ยที่จริงก็เป็นผืน ใหญ่อย่างนี้แหละแต่เวลาที่เราจะใช้การเสี่ยงโชคเอามาหนีบลอตเตอรี่บางคนบอกหนีบเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่คู่นี้498พิมพ์เอาไว้498นะคู่นี้นะ498นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดวันไหนเราก็ใช้พยัญวันเกิดเรากับ ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะคู่นี้498อ่ะพิมพ์เอาไว้แคปจอไว้ นะ498แล้วก็ไปแจ้งแอดมิน ต่อมา วันเสาร์ วันเสาร์เล่นเลขที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอก เล่นเลขที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอก คนเกิดวันเสาร์นะ เลขที่คนแก่บอกเวลาเสี่ยงโชคกับ คนขายที่อายุมากป้าลุงลุง ตาตายายๆแบบนี้ดีถูกโฉลก บางทีเรามี ญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะ ขอท่านให้ท่าน ช่วยเลือกเลขให้เราหน่อยแบบนี้เป็นโฉลกของคนเกิดวันเสาร์ที่จะได้เลขจากท่านดี คนเกิดวันเสาร์นี่ลองตามเลขเก่าดูนะ เลขที่ตัวเองเคยตามมาแล้วเนี่ย เคล็ดลับคือใช้พยัญวันเกิด สีวันเสาร์สีม่วงนี้ใช่ไหมมีคาถาอยู่ในนี้ จะสวดกี่จบก็แล้วแต่ในนี้ระบุไว้หมดเลยนะทั้งคาถาทั้งจำนวนกี่จบนะ ทุกคนทุกวันเกิดจะมีคาถาจำนวนจบหมดเลยคือเวลาสวดอ่ะหนึ่งต้องเทวดาประจำวันเกิดของเราสองคาถาต้องถูกต้องสามคือจำนวนจบก็ต้อง1จบ2จบ3จบอะไรก็แล้วแต่แต่ละวันเกิดไม่เหมือนกันนะทุกอย่างอยู่นี้หมดเลยแต่หน้าผากขออุปสรรคหายไปขอโชคลาภไหลมาเทมา แล้วก็ใครมีผ้ายันต์ราหูแดงแรงฤทธิ์ก็ใช้คู่กันแบบนี้ เอาหนีบลอตเตอรี่เอาไว้ คู่นี้สมบูรณ์แบบที่สุดวันเกิดกับผ้ายันต์ราหูแดงคู่นี้พิมพ์498นะ ได้ยกชุดเลยส่งฟรีไม่มีค่าส่งแล้ว498 บาท ได้ครบหมดเลยนะทั้งวันเกิดแล้วก็ทั้งผ้ายันต์ราหูแดงแรงฤทธิ์ซึ่งประจุพลังของการเสี่ยงโชคไว้เต็มที่ ก็ อาจารย์ก็จะ อยู่ตรงนี้คอยบอกเคล็ดลับพวกเราย้ำอีกทีหนึ่งใครที่ ยังไม่รู้ว่าแล้วเลขวันเกิดเลขอะไรย้อนกลับไปดูอาจารย์ได้ ลงเอาไว้แล้วเป็นคลิป ใครยังไม่รู้ว่าราศีของเรามีเลขอะไรเด่นย้อนกลับไปดู ลงไว้หมดแล้วเพื่อพวกเราทุกคนเลยก็ขอให้ ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะ ได้ประสบความสำเร็จได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกวันเกิดทุกโชคชะตาราศีขอทุกคนจงได้รับความสุขสำเร็จนะ ได้ตั้งตัวได้ในงวดนี้ ได้สุขสมหวังทุกประการสาธุสวัสดี